สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคนสวัสดีซี่ช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแล้วครับผม6 โมงแรงครับพี่น้องนะครับ โอ้พี่น้องเฮ็ดหลังคาแล้วฝนตกมากพอดีครับพี่น้องนะครับ ดีมากนะครับผมบอสาดบ่ยังเลยครับพี่น้อง นะครับ มันนี้ก็เป็นหมองเครื่องซักผ้าครับพี่น้องเครื่องซักผ้าคือต่อไฟเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับฝนตกตั้งแต่บ่าย 2 บ่าย 2:35 นาทีจนถึงณวันนี้ยังมาสั้นถึงเศร้าอยู่นะครับ ฝนดีครับพ่อเนาะ ด้านนี้ก็กำลังทำความสะอาดครับพี่น้องนะครับเมื่อกี้กับขนของลงกับต่อมน้อยครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ เครื่องทำเค้กเข้าแล้วนะครับ ผมเตรียมตัวแล้วพี่น้องเตรียมตัวแล้วครับผมนะครับตอนนี้อันพี่เสือกำลัง built-in ครับพี่น้อง built-in ในร้านกาแฟเพิ่มเติมนะครับ ผมโอ้สวยมากครับผมนะครับ เริ่มแล้วมาแล้วมื้ออื่นก็ดี พวกเครื่องกาแฟเครื่อง เฮ็ดหันให้นี่กับเขาครับมื้ออื่นครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ขนของลงแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมเอาไปที่ครัวนะครับ เอาไปไว้ที่ครัวเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะทำความสะอาดเพื่อว่ารถบอสเข้ามาครับพี่น้องนะครับเพื่อว่ารถบอสเข้ามาจอดนะครับก็เก็บพวกเศษเหล็กนะครับเศษเหล็กแล้วก็เหล็กเหล็กที่ออกครับผมเก็บออกไว้ครับผมเพราะว่ายันเรารถเหยียบครับพี่น้องนะครับ อะไรพี่น้องเดี๋ยวจังหวะพอดีพอดีเลยครับผม ทำเสร็จปุ๊บฝนก็ตกปั๊บเลยครับผม ตอนนี้น้ำพี่น้องเต็มสระล้นสระแล้วครับพี่น้อง น้ำตรงสระล้นสระแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้คือเป็นบริเวณไว้เครื่องซักผ้านะครับ เมื่อกี้บอสบิ๊กกับมาหอดแล้วพี่น้องบอสบิ๊กมาถึงแล้วนะครับ ขับป้ายแดงฟอร์ดป้ายแดงมากเมื่อกี้นะครับพี่น้อง มันมีของจอดครับพี่น้อง <laughs> รถไอ้ซางเต็มเลย รถซางเต็มเลยเดี๋ยวพอถือวนมาใหม่ครับผมกำลังเคลียร์พื้นที่ให้บอสด้วยครับ นะครับ นั่นนี่ที่จะไถออกได้ครับพี่น้องนี่จะได้ไถปรับพื้นที่นะครับผม อันนี้มันยังไม่ทันแล้วครับพี่น้องเอซี่ว่าหญ้าเป็นยังคือบ่ตัด เพราะว่าพี่เสือว่าพี่ไถครับพี่น้องพี่เสือจะไถดินกบแล้วก็ทำพื้นให้มันเรียบนะครับผมนี่ครับก็เลยบ่ได้ตัดออกครับผมนี่ครับ รอให้มันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ ฝนแห้งครับผมแห้งตัวตั้งแต่ บ่าย 2 ครึ่งครับผมยังท่านได้เศร้าอยู่ เครื่องพื้นที่เศษเหล็กเศษหยังออกครับพี่น้องเพราะว่าเพื่อบอดเขามาจอดนะครับเนาะ บางทีก็ขนเครื่อง ตู้เย็นที่ใส่เค้กครับพี่น้องขนไปแล้วครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศตอนฝนตกครับพี่น้องนำทีมโดยน้องเต้อาเต้เออโอ้นะฮอนด้าฮอนด้าฮอนด้าน้องหิวอยู่ด้านบนครับน้องหิว น้องหิวด้านบนนะครับ น้ำล้นสระแล้วนะครับเดี๋ยวช่างหน่อยที่ไปเบิ้งน้ำอยู่มองทอคุณครับผมมันหล่นสระแล้วยันขาดครับพี่น้อง ไปดูตรงสระที่ป้าไซทอก็พอกันไปตอนนะครับพี่น้องมองได้หรอ น้ำเต็มเลยครับผมน้ำล้นสระพายุถล่มพี่น้อง ต้องใช้คำว่าพายุถล่มนะครับผมไม่งั้นฝนตกครับผม ตกแห้งครับพี่น้องจนน้ำล้นสระเลยครับผม สุดยอดสุดยอด บอสบิ๊กก็มาถึงแล้วนะครับผมกำลังเข้ามานะครับ ด้านในกำลัง built-in ครับ built-in อยู่นะครับด้านในเราลุ้นเราชมนะพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้เครื่องกาแฟก็ได้มาหอดแล้วพี่น้องโอ้ยหมอแอนมื้ออื่นเครื่องกาแฟมาหอดครับผมแต่ว่ามื้อนี้เป็นตู้เย็นที่โชว์เค้กครับพี่น้องครับผม มาถึงแล้วนะครับตู้เย็นที่โชว์เค้กนะครับผม นะครับพี่น้อง ด้านในกำลัง built-in นะครับผม built-in อยู่นะครับ เราชมนะพี่น้องเด้อครับ กำลังจัดตกแต่งนะครับเครื่องกาแฟเข้ามืออื่นนะครับ เมื่อกี้ก็จะยกเครื่อง โชว์เค้กมาแล้วนะครับ เราลุ้นเราชมเราลุ้นเราชม นี่ครับพี่น้องอันนี้คือ เครื่องใส่เค้กนะครับผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้นักแท้ได้พี่น้องนี่ยกมากกับต่อมหน่อยครับผม นึกว่าเสือบหนักอันน้อยๆทั้งสิ้นแน่นแน่นะครับผมหนักมากนะครับ ก็จะได้ตั้งพรุ่งนี้ก็เครื่องกาแฟเข้านะครับผม สวัสดีครับพี่เสือ นางคุ้มงานเองนะครับพี่เสือครับสุดยอดมาก เราลุ้นเราชอบพี่น้องพี่เสือว่าบ่หูบ่ให้เบิ้งแบบพี่น้องเราเบิ้งเองสวยมากนะครับผม สวยมากสวยมาก นี่ครับกำลังจัดตกแต่งนะครับผม กำลัง built-in ด้านนั้นนะครับผมรอลุ้นรอชมนะครับอลังการงานสร้างแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้คือประมาณสายๆผมนะพี่น้องเครื่องเฮ็ดกาแฟเขาครับผมอื่นก็สิได้มายกมาอย่างช่วยกันครับผมเดี๋ยวไปเป่งน้ำพี่น้อง เป่งน้ำตรงสระนะครับ น้ำมันหล่นสระครับผมย้อนถนนขาด ชมบรรยากาศช่วงฝนตกครับพี่น้องตกยังไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้ยังไปปล่อยอยู่นะครับ แม่ค้าก็มาส่งกับเขาฝนตกก็มาส่งแม่ค้ากันเลย <laughs> แม่ค้ามาส่งกับเขาพี่น้องนะครับ ฝนตกก็มาส่งกองทัพเดินด้วยท้องนะครับผมนะครับ เราลุ้นเราชมด้วยพี่น้องเด้ออลังการนะครับผมบอสคนจัดหนักจัดเต็มแล้วครับพี่น้องนะครับ เครื่องเห็ดกาแฟ มืออื่นเข่าแล้วก็มื้อนี้มีเครื่องเห็ดเค้กมาก่อนพี่น้องนะครับ นะครับก็จะพากันคนเข้ามานี่ครับกับต้อมน้อย100ล้านพี่น้องนะครับเสียต้อมนะครับพากันคนเข้าไว้ในนี้ก่อนนะครับ พร้อมนะครับพร้อมแล้วนะครับครับ ตู้เย็นกับพร้อมนะพี่น้องตู้เย็นใช้งานได้แล้วนะครับตู้เย็นเย็นมาก เดี๋ยวแซ่นมแซ่นางมาพี่น้อง นี่เต้อย่าเข้ามานะเต้ สุดยอดมากนะครับ เนี่ยพวกหมอพวกยังครับพี่น้อง พร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับ พา FC มาอัปเดตที่เก่าพี่น้องบรรยากาศ เสียงกบเสียงเขียดห้องครับพี่น้อง ตกตั้งแต่บ่าย 2:30จนป่านนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับสุดยอด น้ำเต็มให้หน้าเลยครับพี่น้อง น้ำเต็มทุ่งนาเลยนะครับ รถปุระหมอครับผม เต็มทุ่งนาเลย แอร์ก็โอเคแล้วพี่น้องลองแอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเดินไฟเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับ แอร์ก็เปิดเย็นฉ่ำเลยนะครับผมโอ้แอร์ใหญ่นะพี่น้องแอร์ใหญ่ แอร์ใหญ่คือเปิดคือเย็นฉ่ำมากนะครับ ออกกำลังกายห้องแล้วครับพี่น้องกับต่อมหน่อยเมื่อกี้นี่ ขนตู้กาแฟ ล่อรุ่นล่อชมพี่น้องว่า จะเปิดทำการวันไหนนะครับผมรอรุ่นรอชมนะครับรอรุ่นรอชมครับผม พี่น้องเบิ่งน้ำพี่น้องเต็มหนองอยู่ครับผมน้ำเต็มสระเลยนะครับ น้ำเต็มสระเลย กสิได้ทำความสะอาดมันออกพี่น้องเดี๋ยวให้มันแล้วก่อนครับผม กสิหกๆได้นะพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นเขตก่อสร้างพี่น้องเนาะมันสั่นแล้วครับผม พี่น้องนะน้ำล้นสระเลยครับพี่น้อง น้ำล้นสระเลยนะครับ มันตกแห้งไหลต้องใช้คำว่าพายุถล่มไม่ใช่ฝนตกธรรมดานะครับ มือว่านน้ำมันถ้าเด็ดเต็มนะครับผมยังไม่เต็มเหลืออีกเยอะนะครับแต่ว่ามื้อนี้มันตกดนพี่น้องตกหลายชั่วโมงติดต่อกันก็เลยท่วมนะครับ ท่วมเลยครับผมครับบรรยากาศมุมทางไกลครับพี่น้อง คาเฟ่กำลัง built-in ด้านในนะครับ จัดตกแต่งจัดสวนพี่น้องจัดสวนในคาเฟ่แล้วครับผม เลิศมากนะครับ เลิศมากเลิศมาก จะไปเป่งน้ำในท่อกันนะครับ มันหล่นออกมานี่เหรอพี่น้องนะมันหล่นออกมาตรงนี้เหรอ หล่นนะครับหล่นแล้วนะครับ หล่นสาเลย วันนี้ต้องเอาให้เสร็จนะครับวันนี้ดึกขนาดไหนต้องเสร็จนะครับเพราะว่า built-in ข้างในมือนี้ต้องแล้วครับผม ต้องเสร็จต้องจัดให้เสร็จเพราะว่ามืออื่นเครื่องกาแฟ เครื่องทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามืออื่นครับผมเนาะ บอสจัดหนักนะครับ พวกนี้เครื่องทำกาแฟ เข้านะครับตรงนี้ พอดีเลยจังหวะพอดีครับพี่น้อง ฝนตกบดมือขนกับเสียต่อมมากิน เพื่อนว่าหมอง แนวใส่เค้กครับผมตู้เค้กที่โชว์เค้กนะพี่น้องนะครับที่ยกมาก่อนนะครับ พี่น้องนะเริ่มล้นพี่น้องน้ำล้นแล้ว นะครับ ล้นแล้วล้นแล้ว ฟังเสียงเขียดห้องพี่น้องบรรยากาศตอนแรกครับผม ตอนนี้น่าจะเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับผม จะทุ่มหนึ่งแล้วแหละตอนเนี้ย เพราะว่ามันในกล่องมันแก่งเสียพี่น้องนะครับแต่ว่าอย่างนี้เป็นสลัวสลัวอยู่ครับผม โอเคครับพี่น้องวันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้ครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC เด้อที่เขามาติดตามรับชมช่างน้อยพาเพลินนะครับผม เดี๋ยวช่างน้อยพาเพลินอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินช่วงท้ายนี้เขากล่าวเข้ามาโชคดีมีไส้สวัสดีครับ